วันนี้เราเอา FORTUNER สองจุดเจ็ด เบนซินนะครับ อ่า มาเก็บ Data แล้วก็ปรับจูนแก๊สนะ อ่า นะฮะ คันนี้เป็นแก๊ส อี จี ยุโรปแก๊สนะฮะ ก็ยี่ห้อนี้ก็แบรนด์ดังอยู่แล้วนะฮะ ก็แทบไม่ต้องปรับอะไรเยอะเลยนะฮะ กล่องมันฉลาดมากนะครับ ก็คือคันนี้เดิมทีเมื่อกี้ที่เราขับออกมาเนี่ยนะครับ โห อืดมาก อืดจริงๆนะ อืดแบบว่า คือรถมันก็เป็นไปตามอายุงานนะ อ่า เป็นไปตามอายุงาน เดี๋ยวก่อนไม่ ไม่ใช่ละ แสน เอ้ย หมื่น ถ้าหมื่นสี่ไม่ใช่ละ หนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้ไม่น่าจะเปลี่ยนมาใหม่ หมื่นสี่ไม่ใช่แน่นอน หลักแสนแน่นอนนะฮะ อ่า อันนี้น่าจะไม่เปลี่ยนเรือนมาใหม่หรืออะไรนะฮะ อ่า นะครับ รถรุ่นนี้มันหลักแสนนะ มันก็มีตื้อๆอยู่แล้วนะครับ รถทุกรุ่นแหละ มันไม่ต้องรุ่นเดียวนะฮะ อ่า มันก็เป็นธรรมดา แต่จะมากน้อยขึ้นอยู่กับประสิทธิ ไอตัวประสิทธิภาพเครื่องยนต์นะว่ามันเหลือเท่าไหร่นะครับ อ่า ของทางร้านเรานะจะมีการคำนวณประสิทธิภาพเครื่องยนต์ก็คือว่า ว่ากำลังเครื่องยนต์ตัวเนี้ยมันเหลือใช้อยู่เท่าไหร่ แล้วก็มันยังคงมี เอ่อ ถ้าจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือยังมีกำลังให้ใช้อยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า แล้วก็คำนวณตรงนั้นแล้วก็แก้มาเป็นอากาศน้ำมันนะฮะ เพราะว่าถ้าจุดตรงเนี้ย ถ้ามันเราคำนวณได้ค่าตรงเนี้ย เราจะรู้เลยว่าเครื่องยนต์ประสิทธิภาพนะครับ มันตกไปเท่าไหร่นะครับ อ่า นะครับ อย่างอันนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับ อ่า เราก็ปรับประสิทธิภาพให้มันกลับมานะครับ คือทีแรกเนี่ยเหยียบเนี่ยถ้าไม่ไปเลยนะฮะ แล้วกิน กินด้วยนะ กินทั้งน้ำมันทั้งแก๊สเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการใช้เชื้อเพลิงเนี่ย เหมือนกับไม่ได้ ไม่ได้คุ้มค่าเลยนะครับ เหมือนกับเราเอาตังค์สิบบาทไปใช้เนี่ย เราซื้ออะไรไม่รู้ แบบว่าซึ่งมันเหมือนกับว่าไม่ ไม่ได้ประโยชน์เลย อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ อ่า แต่ตอนเนี้ยสิบบาทเหมือนกัน แต่คือใช้ได้ประโยชน์มากกว่านะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ก็คือแก๊สที่จ่ายไป น้ำมันที่จ่ายไปทีแรกเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบสิ้นเปลือง แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ระยะทาง ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะฮะ แต่ตอนเนี้ยนะครับ ประสิทธิภาพกลับมาดีนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ต้องบอกว่าเยอะนะฮะ แบบเห็นผลได้ชัดนะครับ แล้วก็รถวิ่งเนี่ยนะครับ ขึ้นความเร็วได้เร็วกว่านะครับ อ่า แล้วก็ช่วงลอยตัวแล้วนะครับ จะประหยัดมากนะครับ อ่า อันนี้เราเหยียบแบบเบาๆนะครับ ขึ้นร้อยแบบง่ายมาก แต่ทีแรกเนี่ยเหยียบแบบตะบันยังไม่ขึ้นเลยนะฮะ อ่า คือ ตัวเนี้ยทำไมกำลังพอจูนแล้วมันถึงแรงเพิ่มแต่ประหยัดเชื้อเพลิงลงนะฮะ จริงๆแล้วอ่ะ การประหยัดเชื้อเพลิงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ บริบทด้วยนะฮะว่ารถคันนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงมาก่อนนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้ารถเก่าเนี่ยการปรับจูนแล้วอ่ะยังไงก็ประหยัดกว่าเดิมเพราะว่าการใช้เชื้อเพลิงเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ที่เอาออกไปใช้นะครับ เอาน้ำมันใช้ไปหนึ่งลิตรเนี่ยมันแทนที่จะวิ่งได้ระยะ สักสิบโลกลับไม่ถึงเพราะว่ากลายเป็นว่าน้ำมันที่เผาทิ้งไปเนี่ยคือเผาโดยเหมือนกับว่าไร้ประโยชน์เลยนะครับอ่าบางจุดมันไม่ต้องการต้องใช้น้ำมันขนาดนั้นก็ควรจะลดลงไปนะครับบางจุดที่ต้องการน้ำมันก็ควรจะเติมให้มันนะเพื่อให้มันมีกำลังนะครับ อ่าอันนี้เราก็เหมือนกับปรับแต่งใหม่ทุกแมปนะครับอ่า ให้มันแมทให้มันเหมาะสมนะครับ นี่นะครับกำลังเครื่องเนี่ยตอนเรา kick down เนี่ยนะครับ เครื่องมันลั่นกว่าเดิม ที่ลั่นกว่าเดิมเพราะว่ามันมีกำลังนะครับเสียงมันจะคำรามขึ้นนะฮะ speed เดินเลยนะครับ คันนี้แตกต่างมากนะครับเพราะว่า เดิมทีนี้มันอืดจริงนะครับอ่าอืดมากนะครับ คันนี้ต้องบอกได้เลยว่าชัดเจนแล้วในเรื่องเชื้อเพลิงเนี่ยชัดเจนมากนะครับ อ่าตอนนี้เราก็วิ่งเก็บ Data Log กันไปเรื่อยๆนะครับเก็บข้อมูลย้อนหลังนะครับเพื่อเอาไปปรับปรุงนะฮะอ่า อ่าเราจะวิ่งวิ่งเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วก็เอาไปแก้ย้อนหลังนะครับอ่าการ remap เนี่ยมันใช้การแก้ไฟล์ย้อนหลังนะฮะ มันไม่ได้แก้นะตอนนั้นเหมือนเป็นที่เขาเรียกว่า real time นะอ่า real time ก็คือไลฟ์เหมือนกับจูนสดอะไรประมาณนี้นะฮะแต่เราเอาค่าเนี่ยที่บันทึกได้เนี่ยนะครับไปแก้ย้อนหลังนะครับ อ่า เราก็ใช้คอมพิวเตอร์นะครับเพื่อ record ค่าพวกนี้นะฮะอ่าอันนี้ผม record ค่าไว้เดี๋ยว ผมจะขับขี่ ในช่วงที่ต้องการแล้วก็ผมจะเอาค่ามาดูย้อนหลังว่าเนี่ย อ่า มันตรงไหนที่มันจะต้องลดเชื้อเพลิงตรงไหนที่ต้องเพิ่มเชื้อเพลิงนะครับตรงไหนที่จะต้องปรับไฟขึ้นตรงไหนเอาไฟลง นะครับค่าอากาศเข้าเครื่องยนต์น้อยเกินไปหรือเปล่านะครับอ่า ทุกอย่างนะครับมีผลหมดนะครับค่า knocking นะครับ knock sensor นะฮะที่ การเคาะของเครื่องยนต์เนี่ยไฟจุดระเบิดแก่ไปหรือเปล่าอะไรพวกนี้ก็มีผลหมดนะครับอ่าเราจะเก็บค่าแล้วก็เอาไปแก้นะครับ อันนี้แก้รอบที่สองละ ก็โอเคละรอบแรก วิ่งดีแต่ยังกินเชื้อเพลิงอยู่นะฮะอ่าเพราะ ไอสัดส่วนการจ่ายมันมันรู้สึกว่ามันยังไม่ match พอนะฮะก็แก้ใหม่นะครับอ่าอันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะเป็นเครื่องเบนซิน สองจุดเจ็ด นะฮะขับสี่นะฮะ ตอนนี้เราก็เอาออกมาวิ่ง วิ่งเพื่ออ่าจับค่าต่างๆแล้วก็เดี๋ยวเอากลับไปแก้อีกสักรอบหนึ่งนะครับก็น่าจะได้แต่ถ้าได้แล้วก็จะไม่แก้แล้วนะฮะ อ่า นะครับรอบเดินบงเดินเบาผมปรับให้ใหม่ด้วยนะปกติรอบเดินเบามันต่ำผมจะปรับให้ขึ้นมานิดนึงเพื่อไม่ให้มันเขย่านะฮะให้มันสมดุลนะฮะ โหต้นต้น คือต้นต้นต้องบอกว่าแบบเดินดีกว่าเดิมเยอะเลยเดิน <laughs> ไม่แบบมันไม่ไปจริงๆนะฮะ นะเกียร์สองนะครับเกียร์ smooth ดีหนึ่งสองเปลี่ยนตามจังหวะความเร็วถูกต้องนะครับอ่าสามแล้วก็ไปสี่นะครับ โดยรวมเนี่ยตอนนี้ ค่อนข้าง ที่จะได้แล้วแหละนะครับค่อนข้างที่จะได้แล้วนะครับเกียร์เกอร์ smooth นะครับเดี๋ยวดูส่วนผสมมันอีกทีว่า จุดไหนจะต้องแก้นะครับอ่า เดี๋ยวเราจะจอดแล้วก็ ดูนะฮะอ่าต้องหาที่จอด อันนี้ก็แก้แบบแก้แบบ ก็ ต้องบอกเลยว่ารถเบนซินเนี่ย โดยเฉพาะรถเบนซินนะ จูนไม่เหมือนกันเลยสักคันนะฮะอ่าจูนไม่เหมือนกันเลยสักคันแต่ละคันเนี่ยมันไม่มีความเหมือนกันเลยจริงๆ คือคันที่จูนนี้คันที่จูนอีกอย่างนะฮะ ไม่มีความเหมือนกันเลยดีเซลยังมีความใกล้เคียงได้บ้างแต่เบนซินเนี่ยไม่ได้เลยนะฮะมัน มันคือมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากนะฮะแล้วก็คือมันไม่สามารถเลียนแบบไอตัวเชื้อเพลิงกันได้นะครับ ว่าจะเอารถคันนี้มาใส่นี่ไม่ได้นะอ่า ผมกด อ่า ดูกราฟ เมื่อกี้ อันนี้ ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะฮะอ่า นะครับเดี๋ยวเราเอา แทบไม่ต้องแก้เลยนะครับแต่เหมือนจะต้องเพิ่มไฟจุดระเบิดไป นิดหน่อยนะครับอ่าไม่เยอะนะครับ แทบไม่ต้องแก้เลยนะครับ คือแบบเป๊ะเลยเพราะว่า เราก็จูนกันมาเยอะนะฮะอ่าไฟเนี่ยคือเราปรับแป๊บเดียวก็น่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่ารถคันนี้แบบ วิ่งคนละคันเลย แต่รถคันนี้ต้องเปลี่ยนยางฟิล์มหน้านะฮะมองไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้มัวมากนะครับมัวเบลอแล้วตาที่แบบคือฟิล์มมันเสียแล้วมันเบลอนะ อ่านะฮะตามันเราจะมองแล้วเสียสายตาด้วยนะแล้วปวดตาด้วยนะฮะ อ่ะตอนนี้ค่าแก๊สน้ำมันเราปรับได้ไปแล้วเดี๋ยวเราอาจจะ อาจจะกลับไปแก้นิดขอดูแบบชัดๆอีกทีนึงนะฮะอ่า นะครับ บอกได้เลยว่าต่างเยอะนะครับต่างเยอะรถเบนซินพวกนี้ต่างเยอะนะฮะก็ เอ่ การที่เราเขียนโปรแกรมพวกนี้จะไม่มีผลกระทบอะไรทั้งสิ้นต่อ อุปกรณ์รอบข้าง อ่าต่ออุปกรณ์รอบข้างในระยะยาวในระยะสั้นจะไม่มีผลเสียอะไรทั้งนั้นนะครับอ่า คือ ถ้าเราจะเขียนพวกนี้ได้หนึ่งอย่างเลยเราจะต้องเรียนเรื่องเครื่องยนต์มาก่อนนะครับ เรื่องเครื่องยนต์นะครับ ไฟฟ้ารถยนต์ อิเล็กทรอนิกส์รถยนต์นะครับเราจะรู้ว่ามัน เขียนได้ไม่เขียนเขียนไม่ได้นะไม่ใช่ว่าเราแค่เขียนเป็น แต่เราไม่รู้เรื่องเครื่องยนต์ก็ไม่ได้นะครับต้องรู้ตั้งแต่ลูกสูบ ขึ้นลงเลยนะฮะการทำงานมันกลวัฒน์ยังไงนะฮะอ่าการจุดระเบิดนะครับ ดูดอัดระเบิดท้ายเนี่ยกลวัฒน์มันคืออะไรแล้วก็ timing การฉีดนะครับองศาไฟจุดระเบิดนะครับทุกอย่างนะฮะมันก็ มีผลหมดนะครับ แล้วก็ แรงม้าที่เพิ่มขึ้นนะครับจะส่งผลอะไรบ้างกับอุปกรณ์นะครับพวกนี้มันจะต้องมีประสบการณ์ด้วยนะไม่ไม่ใช่ว่า คือ เขียนกันแบบว่าเขียนที่ว่าเครื่องยนต์เป็นอะไรก็เขียนกันไปไม่ใช่นะครับ เอออย่างตัวเครื่องยนต์เนี่ยผมอยู่กับมันมาตั้งแต่ตอนป หก เลยนะอ่าเครื่องยนต์เนี่ยผมประกอบไปตั้งแต่ตอนป หก นะฮะแต่ก่อนรื้อเครื่องเนี่ยตั้งแต่ตอนป ห้า ป หก อ่ะเริ่มรื้อแล้วประกอบแล้ว เริ่มนั่งแบบรัดปากแหวนนะครับใส่ ใส่เรียงปากแหวนเนี่ยนะครับ ปากแหวนจะต้องไม่ตรงกันนะฮะค่า clearance ของตัว ค่าระยะห่างของตัวข้อเหวี่ยงนะครับก้านสูบนะฮะเป็นตั้งแต่ตอนป หก เลยนะเครื่องยนต์นะฮะก่อนที่จะเข้าโรงเรียนเทคนิคเนี่ยคือเป็นไปแล้วนะฮะ แล้วก็คาร์บูเรเตอร์สมัยก่อนมันไม่มีหัวฉีดนะคาร์บูเรเตอร์เนี่ยทำเป็นแล้วนะครับล้างคาร์บูเรเตอร์เป็น นะครับ แปลงจากหน้าทองขาวให้เป็นระบบกึ่ง กึ่งทรานซิสเตอร์นะครับเดี๋ยวนี้ผมบอกได้เลยว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักกึ่งทรานซิสเตอร์แน่นอนผมบอกได้เลยไม่รู้จักแน่นอนครับระบบกึ่งหน้าทองขาวนะครับแต่สมัยก่อนผมแปลงไปแล้วรถใช้หน้าทองขาวผมแปลงให้ใช้ไม่ไม่เป็นหน้าทองขาวหรือเป็นที่เรียกว่าบางคนเรียกว่า C ซี ดี ไอ แต่จริงๆมันยังไม่ใช่ ซี ดี ไอ หรอกหลายๆคนเข้าใจผิดนะมันเป็นระบบกึ่งทรานซิสเตอร์นะฮะอันนั้นก็แปลงกันเป็นแล้วนะฮะอ่า คือเครื่องยนต์เนี่ยเป็นมาตั้งแต่ป หก แล้วเพราะนั้นคือพอเรามาเรียนปวสเนี่ยเราก็จะได้การคำนวณการอะไรนี้นะฮะเราก็จะเข้าใจเครื่องยนต์มากขึ้นนะฮะอ่า โอเคเดี๋ยวเราปรับแต่งอันนี้นิดนึงนะครับถือว่าโอเคแล้ว นะครับถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวขอดู Data Log ถ้าดีแล้วก็จะส่งรถถ้ายังไม่ได้แต่อาจจะปรับหน่อยรอบเดินเบาเราปรับตอนนี้ประมาณ แปดร้อยกว่าๆแบบนิ่งๆเลยนะ นิ่งเลยนะครับ ปกติมันมันมันจะต่ำ อ่า ด้วยอายุงานเครื่องยนต์มันจะต่ำนิดนึง ตอนนี้ผมปรับให้มันรอบมันบัสสูงนิดนึงแต่ไม่ได้กินน้ำมันนะ สูงนิดแต่ไม่ได้กินน้ำมัน แล้วไม่กินแก๊สด้วยนะ แต่เดินนิ่งนะครับ ปิดองค์ปิดแอร์ กิ๊บเลยฮะ เดินนิ่งกิ๊บนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอดูคันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวส่งงานละเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะ